สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือถนนสุทธิสารครับย่านอินทามระค่ำคืนนี้ คืนวันเสาร์ที่ 20 เช้านี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานะครับ วันเข้าพรรษาก็ทำอะไรล่ะครับ ลดละเลิก ลดละเลิกกินเหล้ากินยานะครับ แต่ขอให้ทุกคนนั้นก็ ปฏิบัติให้ได้นะครับ ลดได้ก็ไม่ต้องเลิกก็ได้แต่ลดละเลิก อย่างน้อย3 เดือนก็ยังดีครับพักกระเพาะ นะครับ เลิกเหล้าเข้าพรรษาหรือก็ เอาแค่ลดละเลิกก็ยังดีนะครับ3 เดือนจากนี้ไปครับ ส่วนเรานั้นเลิกมานานแล้วครับ เราเลิกตั้งแต่ น่าจะเป็น10 ปีแล้วครับ10 ปีแล้วที่เลิก เหล้าช่วงเข้าพรรษานี่แหละครับเราเลิกได้เลยสบายเลยครับ จากวันแรกมา3 วัน 4 วันค่อยๆลดไปลดไป พอผ่านพ้นไปพอครบ3 เดือนแล้วโอ้โห เลิกขาดเลยครับเลิกแต่ต้องไม่สนใจเลย หลุดโล่งเลยพ้น ก็ขอให้ทุกคนนั้นมุ่งมั่นและทำให้ได้นะครับนี่คือถนนสุทธิสารครับ ถนนสุทธิสารยามค่ำคืน คืนวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์ ครับเช้านี้ก็เป็น เขาเรียกว่าวัน นี่แหละ วันพระใหญ่วันเข้าพรรษาครับ นี่ครับขอให้ทุกคนนั้น โอ้ ตดแตดตดแตดอะไรกันครับ นี่ครับโรงแรมนั้นเปิดตลอด24 ชั่วโมงไม่มีวันลดละเลิกนะครับ เปิดให้เช่าใช้บริการได้ตลอด24 ชั่วโมงครับไม่มีวัน หยุดเลยนะครับ นี่ครับกิ่งไม้ตัวนี้มันห้อยมาจังเลยนะ มันห้อยลงมาจัง ตัดออกได้ไหม เดี๋ยวเราจะตัดออกเลยนะครับ มันห้อยลงมาครับเกะกะครับขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ